สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้ามาตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัววิเคราะห์เน้นๆนะครับ เปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวัน เอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธนี้นะครับ เราไปกันที่ศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับวันนี้มีลงสนามด้วยกันสองคู่เราขอเลือกกันเป็นที่คู่บิ๊กแมตช์เลยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะครับ เปิดบ้านรับการเป็นเยือนของกวางโซเชียงรายนั่นเองครับ โดยในเกมนี้นะเป็นทางเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ต่อถึงหนึ่งลูกเลยทีเดียวนั่นเอง ผลงานของบุรีรัมย์ล่าสุดนี้ถือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็เรียกว่ายังชนะได้ตลอดนะครับขณะที่ทางเชียงรายเองก็ถือว่าเป็นทีมที่จะประมาทไม่ได้ครับ ล่าสุดนี่ก็เพิ่งโกงความตายมานะเสมอตีเสมอท่าเรือท้ายเกมก็ถือว่าเป็นทีมที่จะประมาทไม่ได้เช่นกันครับอ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาวัดกันด้วยไพ่กันเลยนะจะจะเป็นยังไงเริ่มจากทางเจ้าถิ่นปราสาทสายฟ้าก่อนครับได้มาเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะเกมนี้ยังคงเล่นกันเหมือนเดิมครับมีความมั่นคงมีความแน่นอนเล่นเน้นชัวร์นะครับผมแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จครับส่วนทีมเยือนเองนะครับได้มาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะครับเกมนี้เนี่ยได้ทำในสิ่งที่ชอบได้เล่นในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้อีกด้วยนั่นเองครับเพราะว่าวัดจากทางไพ่ของทางบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าดีทั้งสองใบนะครับแต่ถ้าถามว่า ใบไหนเนี่ยดีกว่าผมยังเชื่อว่าบุรีรัมย์นะฮะยังเจ๋งกว่านะวันนี้มองว่าหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นต่อกินเต็มได้ไม่ยากหรือว่าจะรอราคานะฮะให้ลงเหลือสักครึ่งควบหรือว่าครึ่งลูกเนี่ยแล้วต่อบุรีรัมย์เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะวินวินนะครับวันนี้จัดไปที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ครับ